เพื่อนครับเมื่อกี้ผมก็ เรียบร้อยเนาะ อะไร ถอดออกมาแล้วชึบ แล้วก็ จะใส่ ตัวนี้ก่อนนี่เนาะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนง่ายๆเลยเพื่อนต้องเอากระดาษทรายนะมาขัด ขัดก่อน ขัดให้เงาๆก่อนแล้วก็ลองใส่ดูก่อน เออ ใส่ไม่ได้เพราะว่า มันน่าจะเป็น อ่าตะกั่วที่มันอันนี้นะ เดี๋ยว อ๋อผมต้องถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้นะ จากนั้นก็ลองใส่ตัวนี้ดูก่อน เดี๋ยว ผมจะใส่ตัวนี้ไปก่อนนะ ก่อนอื่นเราต้องยัดไปให้ลึกๆก่อนนะเพื่อน เราต้องเป่าให้มันนั้นก่อนแล้วก็ใช้ครีมนะครับดันเข้าไป พอมันอ่าอันนั้นมันละลายแล้วมันก็จะดันเข้าไปเองมัน ปึ๊บนี่ครับ พอมันดันเข้าไปแล้วนะเพื่อน แล้วก็ใช้ลวดนะครับ เป่าให้มันเป็นสีชมพูก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็เอาลวดที่เราซื้อมาเนี่ย ละลายรอบรอบๆเลยนะ ประมาณนี้นะ ข้างบนด้านล่างด้วยนะเพื่อนนะ ต้องต้องให้มันละลายรอบๆนะเพื่อนเดี๋ยว เออ แบบนึงนะ ไฟมันแรงไปนะเมื่อกี้ น่าจะอยู่แล้วนะเพื่อนนะ เพราะมันห้อยมาทางนี้แหละ นี่ผมจะเป่าตรงห้อยมันให้มันประสานเข้าไปอีกนิดนึง ระวังมันทะลุขึ้นไปข้างบนนะเพื่อน โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวสายอ่อนแล้วไม่สายนะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จ อุ๊บต้องหาอะไรบังนะครับเพื่อน เห็นไหมมันมันจะไหม้อันนี้เรา ปึ๊บ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าให้เป็นสีชมพู อันนี้เขาต่อมานะนี่ เสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ เป่าให้เป็นละลายก่อนนะเป่าเป่าชิ้นงานฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ เป่าให้มันร้อนก่อนนะแล้วก็ค่อยยัดตัวนี้ปุ๊บนี่ แล้วมันก็จะถอยออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่ เราปล่อยให้มันเย็นก่อนนะ พอมันอยู่เสร็จ มันเย็นเสร็จแล้วก็ค่อยเอาลวดนะ เป่าให้มันเป็นชิ้นงานกันแล้วก็ อย่าอย่าเยอะนะครับเดี๋ยวมันขาด ก็เสร็จไปชิ้นงานหนึ่งนะครับ ชิ้นงานสุดท้ายครับตรงนี้ก็ตัวนี้ เราจะไม่ปิดนะเราจะใส่เข้าไปเลย เราใส่เข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเสร็จแล้วก็ เป่าให้ละลายนิดนึง ค่อยละลายตัวลวดเชื่อมเข้าไปนะเพื่อนนะ เอามาใส่ด้านล่างนี้ครับแล้วก็ฝั่งฝั่งนี้ครับให้มันไหลลงไปด้านล่างนะ ครับ เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็พอนะเพื่อนนะ ตอนนี้ยังไม่โอเคแล้วก็ลองเสริมนิดนึง กันไว้เนาะ จริงๆเราต้องนี่นะเพื่อนๆ ตรงไหนเราไม่แน่ใจเราก็โปะไว้ครับ ไม่เสียหาย เหมือนกับ ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปิดไว้กัน ประมาณนี้นะ